สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ วันนี้มาที่วัดอรัญญิกาวาสครับจังหวัด ราชบุรีครับอยู่ในอำเภอเมืองนี่แหละออกมาจากอำเภอเมืองนิดเดียว ที่นี่เป็นโบราณสถานมีพระปรางเก่าแก่อายุห้าหกร้อยปีด้วยนะฮะ นี่โบสถ์เก่าก็เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ฮะข้อนี้ก็สร้างมาก็ อายุอานาม เก่าแก่ก็ยาวนาน วัดอิรันวัดอรัญญิกาวาสครับ ก็ กุฏิเก่า ก็ได้รับการบูรณะไว้ ส่วนด้านข้างรถตรงนั้นเป็น ประดิษฐาน รอยพุทธบาทฮะแต่ไม่เปิดครับตรงนี้ นี่ดูฮะ กุฏิเก่า เดี๋ยวได้เข้าไปชม โบสถ์ก่อนครับ เก่าประมาณสักห้าห้าร้อยหกร้อยปีนั่นแหละฮะ นะครับก็ผุพังไปตามเวลาครับนี่ลักษณะ แบบจีนฮะผสมจีนพระปรางก็อยู่ด้านหลังนู่นฮะ มีซุ้มพระปรางอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเข้าไปชมครับ ภายในพระอุโบสถครับ ได้รับการบูรณะแล้ว สวยงามครับ แต่ความชื้นของเนี่ยฮะ ปูนเนี่ย ดูครับก็จะผุพังไป เรื่อยๆแล้วฮะ ลายปูนปั้นอะไรก็ไม่มีให้เห็นแล้วฮะมัน ผุพังมาก พระปรางอยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมครับพระปราง มีต้นจันทร์ฮะแล้วก็ลูกจันทร์เนี่ยเนี่ยร่วงมาก็ลอกกิน กระรอกมันจะ กินข้างในหมดเลย ต้นจันทร์ หาดูยากครับต้นจันทร์ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมีแล้วฮะ นี่อยู่ข้างวัดปลาไอ้พระปรางเนี่ย วัดก็ได้รับการบูรณะ ดีขึ้นพอสมควรฮะเพราะว่า มันต้องใช้งบประมาณเยอะเนาะ ถ้าจะ ปล่อยไว้ตอนผมมาสิบประมาณเกือบสิบปีที่แล้วนี่โอ้โหผุพังมากครับ นี่บูรณะแล้วก็ยังร่อนผุ ผุกร่อนฮะ ผมเก่าแก่ห้าร้อยกว่าปี ห้าหกร้อยปีนู่นแหละ ครับผม ว่างก็มาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ ดูครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ช่องด้านใน สถานพระพุทธรูปไปครับ เข้ามาด้านในครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ใน ช่องของพระปรางครับ รอบๆพระปรางก็จะมี พระพุทธรูปรายล้อมทั้งหมดพระพุทธรูปก็ปูนปั้นเก่าแก่มากครับแต่ละองค์ก็จะ มีพุทธลักษณะที่แตกต่างกันไปครับ สวยงามมากครับ จะมีอยู่ องค์หนึ่งที่เป็นปรางสมาธิ ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปรางมารวิชัยล้วนๆครับ ก็เพื่อนๆมาก็มาหาเองนะครับองค์ไหนเป็น ปรางสมาธินะครับ ปางเก่าแก่ครับยุคธราวดีนะครับ ที่นี่ก็จะมีระฆังหินครับเหมือนกับ ในราชบุรีฮะ ที่พระปราง วัด ศรีมหาธาตุวัดมหาธาตุวรวิหารฮะ เนี่ยจะมีระฆังหินแบบนี้แหละฮะ ก็ระฆังหินก็โบราณฮะโบราณสมัยโบราณก็ใช้ระฆังหิน ประวัติพอสังเขปของที่พระปรางที่สร้างเมื่อพศ สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบห้า ปัจจุบันนี้ก็พศอ่านี้พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมก็ประมาณห้าร้อยกว่าปีฮะ พระธาตุมีห้าองค์ สร้างไว้สี่มุมตอนนี้ก็เหลืออยู่ ฮะ เหลือองค์เดียวฮะสี่มุม เนี่ยหายไป หายไปหมดแล้วฮะ รอบๆดูลายปูนปั้นฮะตรงนี้คือ ช้างสามเสียนฮะ เนี่ยชงฝั่งนู้นจะเป็นครุฑ ฝั่งนู้นจะเป็นครุฑ ลายปูนปั้นก็เหลืออยู่แต่พระปรางนี่ สมัยผมมาแรกๆนี่ผุพังมากกว่านี้ฮะ ฝั่งนี้จะเป็นครุฑฮะ สังเกตนะ ครุฑ นี่ยังเหลือ เหลือพระปรางลูก เหลืออันเดียวเนี่ยฮะอันเล็กเหลืออันเดียว นี่ก็พังไปหมดแล้วฮะเหลือ องค์ใหญ่กับองค์เล็ก อีกสามองค์ด้านข้างก็หายไปแล้วครับ
ซูมเข้าไปตรงเนี้ยดูสิแกะสลัก
นี่ก็ลายปูนปั้นยังพอเหลือฮะไอ้ที่เราเห็นลายเป็นดอกๆคือ คือที่เขาบูรณะแล้ว ส่วนลายปูนปั้นที่เหลือที่พอจะมองเห็นก็อย่างที่ยอดฮะ ฮะนี่ครุฑแล้วก็มีเทวดาล้อมรอบ ส่วนที่หายไปทั้งหมดก็คือเขาไปปูนฉาบไว้ใหม่ กันพังลงมาสมัยก่อนก็มีแต่ลายอิฐแต่ภาพสมัยก่อนผม ไม่รู้มีหรือเปล่านะมันเกือบสิบปีแล้วที่ผมมาเนี่ยนี่เขาบูรณะไปเยอะแล้ว รอบๆนี้ก็บูรณะไปทั้งหมดนะ นี่ฮะ แต่ก่อนมีจอมปลวกขึ้นเต็มครับรอบๆ แล้วก็อาคารนี่ก็ผุพังหมดฮะ ปลวกก็กิน อันนี้ทำใหม่หมดแล้วฮะ สวยงาม ถ้าเพื่อนๆมาก็แวะมาชมกันนะครับ ปรางไสยญาติครับ ด้านหลังเป็นพระนอนฮะ องค์ใหญ่ครับ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันเพื่อนๆบ๊ายบาย